โอเคค่ะสวย
ไป แจงแจงแจง ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
เอาเอาเอาไม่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 เอ็งเอ็งเอ็งถือไม่เป็นน่ะ มึงไม่เป็นนะ
เป็นเพราะว่าชุดเขาสองคนไงแล้วก็ถือไงไม่งั้นหนูก็ต้องไปเอามาปืนหนึ่งอ่ะ
โอเค
กูเอาอีกโพสไม่ได้เลยแจง
โอ้โหทำไมไม่เอาออกให้เร็วกว่านี้
กูยังไม่ได้โพสเหรอ
ใส่หมวกใส่หมวกเลย
ยังแจงเร็วไปหน่อย
เร็ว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  หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวถ่ายให้
ด้วยขอด้วย
เดี๋ยวไม่เนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดีมาถ่ายเดี๋ยวถ่าย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
พี่น้อง เฮ้ยนี่ดำอ่ะเอาเสื้อ
เอาหมวกเหลืองมา
หนึ่งสอง โอ้ถ้าคุณนี้ถือน่าจะเหมาะแล้วดำหมด
นะเมื่อกี้พี่หนึ่งบอกไม่ทัน
ใครบอกมันวะ
เออ ไอ้นี่ถ่ายยังถ่ายแล้ว
แกอย่าไปพาดคอครูนะเว้ย
เดี๋ยวเมียครูเห็น
เออ เออ
มึงเยอะ
ครูไม่อยู่เลย
แจงแม่งเท่าไหร่อ่ะ
แดงสองร้อยนะรูปเนี้ย
เท่าไหร่ที่ไหนล่ะ ไม่ถึง
เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
เอายัง
เอาได้แล้ว
เอาได้แล้วมาได้แล้ว
ออกมามึงออกมา
เออออกไป
ใครยังไม่ได้แจ้ง
ไม่มีละ
อ่ะเดี๋ยวผมขอผมรูปนึงขอผมรูปนึง
เดี๋ยวถ่ายพี่หนึ่งพี่หนึ่งรูป
ตั้งแล้วใช่ไหม
มาเร็วพี่หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม
ขแมวมาก ยืดอะไรอ่ะ
โอเค
ซ้อมไหมแก
ซ่อมเหรอ อะไรเนี่ย
โอ้โหมันเท่เลย
สามสี่
แนนแนนมันมาบ่อย
อะไร
พี่ตีบ้าพี่ตี
เอาเต็มตัวนะครับพี่แนน
เนกนำหน้าเฮียแล้วเนก เฮียมเฮียมเนกแล้วเฮียม
อ่ะโอเค
หน้าเลยนะพี่
เยี่ยม
สุดท้ายสุดท้าย
คือท่านั้นแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาท่าไหน
ให้แกหลาย step เลยฉันจะกดรัวๆอ่ะแล้ว
เอาท่าท่าเฮียมแล้วท่าเฮียม
พี่บอยแล้ว
เยอะ
นะ
หลังอะ
โอเค
ไปไป
ไปไป
ถ่ายคู่กันเปล่าเนี่ย
ถ่ายคู่มาถ่ายคู่
มามา
แม่แม่ถ่ายคู่ไปถ่ายคู่ไปถ่ายคู่
ไปถ่ายกับบอยมันไม่ใช่อ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
เป็นเขาจะได้ไม่ต้อง follow แล้ว ขอขอทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย สอนสอนสอนทำหน่อยเถิบอีกเยอะเลยถอยหลังเยอะเลย
เดี๋ยว
ปองปองเยอะปองเยอะ
แนนแกอย่าสวยดิ ทำท่าเข้ม
หนึ่งสองสาม
ใช่
เก็บกดจากเมื่อคืนใช่ไหม
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอเค
ไปไปไปเก้าโมง
ชัดมาก ชัดมากชัดมาก ดูหน้าสิเยี่ยมอ่ะ
เราอนาถาทัวร์กำลังจะลาจาก ตชด สี่สี่ห้า นะครับ จากฐานบนนะฮะเดี๋ยวไปนั่งเรือไปฐานล่างแล้วก็จากฐานล่างก็จะกลับไปที่เขื่อนบางลางนะครับ
เขาอยากจะมาอยู่สักสี่ห้าวัน
เกรงว่าจะไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยต้องกลับ ไม่ได้เห็นแก่เงินนะ
เอาละฮะ ไปแล้วครับ เอาไปแล้วพี่อุ๋ย โอเค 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 เอาภาพเดียวครับ ภาพเดียว <laughs> ได้ ตรงนี้กันเนาะ
กูเดี่ยวมากเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยหนักเว้ย
เอาพร้อมครับ พร้อมครับหนึ่งสอง ทีครับ เรียบร้อยครับ
นี่
ภาพเดียว
ฮะ